ท่านผอ.อสยครับในส่วนของความคืบหน้าของการจัดทำการยางแห่งประเทศไทยในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเรื่องพรบการยางแห่งประเทศไทยนะฮะขอแยกเป็นสองส่วนคือส่วนหนึ่งเรื่องของพรบตัวพรบเองซึ่ง ได้ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะสองนะฮะแล้วก็ผ่านเข้ามาที่กระทรวง ตอนนี้ก็บรรจุเข้าไป ในวาระของรัฐสภาแต่ว่ายังอาจจะไม่ทันใน สมัยประชุมครั้งนี้นะฮะคราวหน้าอาจจะเป็นคราวหน้าเข้าไป ทีนี้ก็อยู่ที่เนื้อหาแล้วก็ ตัวท่านสสและวุฒิสมาชิกจะมีความเห็นอย่างไร แต่โดยจริงๆแล้วเมื่อตอนเริ่มตั้งเนี่ยจะมีหน่วยงานเข้ามาร่วมอยู่3หน่วยงานก็คือ สำนักงานสงเคราะห์การทำสวนยางนะสกยองค์การสวนยางอสยแล้วก็ สถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรนะ ทีนี้เนี่ยทางสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรมีความเห็นว่า <coughs> ในการจัดตั้งตรงนี้นะฮะโดยภารกิจของเขาเนี่ยยังไม่มีตัวชี้วัดที่จะไป กำหนดกรอบการทำงานการรวมการยางตรงนี้ของเขาเขาก็เลยคิดว่าน่าจะให้2หน่วยงานรวมกัน แล้วเข้ามาร่วมทีหลัง นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ทำให้เกิด MOU ระหว่าง2หน่วยงานก็คือสำนักงานสงเคราะห์การทำสวนยางและก็อสยเนี่ยนะฮะองค์การสวนยาง ก็บันทึกความเข้าใจแล้วก็ซึ่งตั้ง คณะทำงานศึกษาและกำหนดแผนรองรับการตั้งการยางขึ้นมานะครับทั้งอสยและก็สกย <coughs> ร่วมกัน ตอนนี้ก็ศึกษาแนวทางหลัก3หลักก็คือเรื่องของทรัพย์สิน ของแต่ละหน่วยงาน โครงสร้าง นะครับแล้วก็ข้อบังคับนะฮะ3ตัวซึ่ง <coughs> ต่างก็ได้มาคุยกันนะฮะบางส่วนที่เรา รวมได้ก็เหมือนกันก็วัดเอาไว้ด้วยกัน อันที่ยังไม่ตรงกันก็เดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันอีกที ก็คงจะถ้าผ่านทางสภาเร็วตรงนี้ก็จบง่ายจบเลย ก็เป็น สิ่งที่เรากำลังรอคอยอยู่
แล้วข้อดีครับของการรวมสองหน่วยงานเข้าด้วยกันนี้จะส่งผลดีกับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่ามันดีแน่นอนนะฮะจริงๆไม่ใช่2อ่ะจริงๆต้อง3หน่วยงาน <coughs> นะครับ ทางสกยมีภารกิจอันหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมการปลูก นะเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกยางการให้ความรู้นะครับ ทางอสยเนี่ยจะหนักไปเรื่องธุรกิจเรื่องการประกอบการธุรกิจนะฮะ <coughs> ต่างๆส่วนทางด้านสถาบันวิจัยยางก็คือเรื่องของ การวิจัย นะ ทีนี้ต่างคนต่างก็ทำกันเนี่ยมันก็ต่างคนต่างทำไม่รู้ทิศทาง ไม่มีการกำหนด เป้าหมายที่ชัดเจนของยางการยางประเทศไทยหรือว่า โครงการ ยางของประเทศเนี่ย นั่นมันควรจะไปทางไหน แล้วก็ทำงานร่วมกัน นั้นตรงนี้ต่างคนต่างก็เอกเทศมันก็เลยไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันการรวมเป็นการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยข้อดีก็คือว่า มันเป็นกลุ่มหรือเป็นสถาบัน <coughs> หรือเป็นสภาการยางอะไรนะฮะ ซึ่ง ทำงานเรื่องยางอย่างเดียวเลย และใน การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ก็จะมีหน่วยงานครบทุกหน่วยงานที่ดำเนินการเกี่ยวกับยางครบวงจรทั้งหมด แบ่งแยกโดยชัดเจน แล้วก็มีเป้าหมายที่เด่นชัดมันก็ทำงานได้ต่างคนต่างก็มีเป้าหมาย ไม่เหมือนปัจจุบันต่างคนต่างก็ทำบางทีงานเราก็โอเวอร์แลปกัน ก็มีการใช้งบประมาณซ้อนกันบ้างนะฮะมีอยู่ หรือว่าแนวทางการพัฒนาการวิจัยเนี่ยมันก็ยังไม่ตรงกับความต้องการของเกษตรกรบ้าง หรือของฝ่ายธุรกิจบ้างหรือของฝ่ายส่งเสริมบ้างมันก็ ไม่เดินไปด้วยกัน นะครับผมยกตัวอย่างได้หลายๆอย่างเช่นเรื่องของพันธุ์ยาง เดี๋ยวนี้เรามีพันธุ์ยางบ้างแต่ว่าเป็นพันธุ์ยางที่เราใช้มานานแล้ว ทางกรมวิชาการอาจจะบอกว่ามีพันธุ์ยางใหม่ที่เขาได้ พัฒนามานะฮะแต่ก็ไม่ได้ นำมาใช้โดยฝ่ายส่งเสริมคือสกย.หรือทางฝ่ายธุรกิจเองก็ ยังไม่เคยนำผลิตภัณฑ์ยางจากพันธุ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยมาดูซิว่ามันจะต่างจากพันธุ์ปัจจุบันยังไงอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นโครงการที่ ไปด้วยกันนะฮะแล้วมันก็จะไปเกิดประโยชน์กับ เกษตรกรเกิดกับ ทุกคนที่อยู่ในเรื่องยาง
แล้วท่านผอจะฝากถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร่างกฎหมายฉบับนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ได้แต่หวังว่าอยากจะให้ทำงาน เห็นความสำคัญตรงนี้นะฮะแล้วก็อยากให้พัฒนาขึ้นมาเป็นการยางแห่งประเทศไทยให้ได้ ผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการยางประเทศไทยเนี่ย สามารถจะนำทาง เรื่องการยางของประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย ไปสู่เป้าหมายและเป็นความรุ่งโรจน์ของประเทศไทยอย่างแท้จริงได้
ครับแล้วถามต่อนะครับเรื่องของการดำเนินการศูนย์เรียนรู้ขององค์การสวนยางในขณะนี้เป็นยังไงบ้าง
ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ย มีแต่คนอยากจะเข้ามาในศูนย์ <laughs> เข้ามาดูงานบ้างเข้ามาศึกษาบ้างเดี๋ยวนี้เข้ามาเยอะมากนะฮะเหตุเพราะว่าการ ยางเนี่ยกำลังบูมนะฮะกำลัง <coughs> มีผู้สนใจอยากจะปลูกเยอะ ทั้งผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วผู้ที่มีความรู้บ้างผู้ที่ไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้น ก็เป็นธรรมชาตินะผู้ที่เข้ามาอยู่ในส่วนของเรื่องของยางเช่นผู้เป็นชาวสวนใหม่หรือผู้ทำธุรกิจยางก็ย่อมอยากจะรู้ ความรู้ทางด้านนี้มากขึ้น ผมว่า องค์การสวนยางเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวในประเทศเนี่ยที่มีทั้งหมด มีทั้งเรื่องแม่พันธุ์ยาง การผลิตกล้ายาง การผลิตกล้ายางคุณภาพดี เรามีสวนยางขนาดใหญ่ ซึ่งมีอายุทุกอายุฮะคุณดูได้หมด ก็คือศึกษาได้หมดทั้งเรื่องของ <coughs> ปุ๋ยเรื่องของการบำรุงรักษาเรื่องการจัดการ แล้วบางทีจะเห็นสวนเราบางทีบางแห่งมันอาจจะสวยเลยนะ บางแปลงสวยบางแปลงไม่สวย นี่ก็คือเราเป็นแหล่งทดลองจริงๆนะเป็นแหล่งทดลอง รวมทั้งการทดลอง นวัตกรรมใหม่ๆ เช่นการใช้ฮอร์โมน หรือการใช้ปุ๋ยชีวินทรีย์ชีวภาพน้ำเพื่อลดต้นทุนแล้วก็แก้ไอ้โรคหน้าแห้งต่างๆเนี่ยเรามีหมดตรงนี้ เพราะใครมาก็เรียนรู้เรื่องสวนได้ เรื่องโรงงานเรามีโรงงานทั้งโรงงานน้ำยางข้น โรงงานยางแท่ง ยางแท่งก็แบ่งออกไปเป็นยางแท่ง 5L ยางแท่ง 20 รวมทั้งยางเครปขาวซึ่งเป็นโรงเดียวในประเทศไทยที่ยังคงอยู่ รวมทั้งโรงงานยางแผ่นลมควัน นะอันนี้เรามีหมด นอกจากนี้เรายังมีโรงงานต้นแบบที่ใช้วัสดุ จากยาง เช่น <coughs> การเอาของเสียจาก ขี้แป้งยางมาทำปุ๋ยฟอสเฟต การทำ <coughs> น้ำยางมาเป็นครีมมิ่ง เป็นน้ำยางทำกราฟโคโพลิเมอร์ก็เป็นต้นยางต้นแบบเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบทางกาว นะการเลี้ยงไรแดงจากน้ำเสียจาก โรงงานอย่างเงี้ยเราก็มี โรงงานต้นแบบให้ดูให้ศึกษา มันตรงนี้เนี่ยมันเหมือนแหล่งเรียนรู้ที่มาแล้วได้รู้หมดเลย เพราะฉะนั้นพอพูดปากต่อปากไปเนี่ย <coughs> คนเริ่มมาอยากจะมาเรียนรู้จากนี่ เราจะอบรมที่นี่นะฮะประมาณ 3-4 วัน 3-4 วันเนี่ยเขาได้เรียนรู้หมดเลย แต่ว่าจากนั้นไปเขาต้องไปพัฒนาเอง คือประสบการณ์มันสร้างไม่ได้ต้องเรียนรู้ไปต่อ นะ
แล้วส่วนใหญ่ที่มานี่มาจากทุกภาคเลยไหมครับ
<coughs> มาจากทุกภาคครับ ก็ประมาณตอนนี้เริ่ม 60 จังหวัด นะทั่วประเทศเริ่มมานะเราก็ดีใจฮะที่ feedback ดีมาก นะครับ มีการขอมาซ้ำขอมาเนี่ยเยอะเลย ที่เราก็ <coughs> พยายามที่จะจัดให้นะฮะก็ตาม สมรรถภาพของเรา
แล้วในช่วงท้ายนี้ครับท่านผอ.มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวสวนยางบ้างครับ
ก็ อยากจะฝากว่ายางเนี่ยฮะตอนนี้ <coughs> มัน กำลังเป็นที่นิยมนะครับ <coughs> ทุกคนก็รอคอยโครงการรัฐบาลหลายอย่าง โครงการรัฐบาลหลายอย่างเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเหลือเนี่ยหลายด้านเลย เช่นเรื่องการ พยุงราคาไม่ให้ตกต่ำอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นโครงการหนึ่ง โครงการแม้กระทั่งขยาย พื้นที่ปลูกนะฮะทางสกย.ก็พยายามที่จะผลักดันโครงการ 800,000 ไร่ให้ได้ หรือโครงการ แปรรูปยาง รวมทั้งอสยเองเนี่ยตอนนี้กำลังจะสร้างโรงงาน3โรงที่อีสานเป็นโรงงานยางแท่ง20ซึ่งเกษตรกรในท้องที่เนี่ยต่างรอคอยนะฮะเพราะว่าการซื้อขายยางเนี่ย พออสยเข้าไปในตลาดกลางเนี่ยนะราคามันจะขยับขึ้นทุกทีฮะ มันเกษตรกรชอบเวลาอสยเข้าไปมีส่วนร่วม นะครับ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะส่วนช่วยในระบบทั่วไป นี้เกษตรกรเองก็ต้องดูคิดให้รอบคอบนะฮะถึงความ ศักยภาพของตัวเองพื้นที่ปลูกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม พันธุ์ยางตอนนี้แพงหายาก และพันธุ์ยาง ในช่วงนี้อาจจะ ผสมผสานหน่อยอาจจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตาดูนะแต่ว่าถ้ารอได้ ผมเชื่อว่าสักปีหน้าเนี่ย กล้ายางคงจะถูกลง นะครับก็ต้อง อาจจะทิ้งสักปีนึงรอฝนหน้าก็ได้ <laughs>